สวัสดีครับผมผมต่อสังเวียนวิจันทร์ครับผมคลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้วันในวันเดิมๆวันเก่าๆครับเนาะวันที่ไม่มีความเศร้าวันที่ไม่มีได้อะไรหลายๆอย่างแต่เล่าเรื่องสิ่งต่างๆก็ให้กับในรูปแบบของหนังสือที่มาในรูปของการเปลี่ยนแปลงหรือไม่การเปลี่ยนแปลงครับเนาะที่จะเป็นในรูปของประวัติศาสตร์และก็การที่จะมีระบบโครงสร้างอะไรหลายๆอย่างที่เป็นแนวความคิดของอ่าในรูปแบบของการเปลี่ยนเป็นเมืองเมืองการปกครองครับเนาะเรามาดูในรูปแบบของนี้ครับเนาะระบบระบอบคอมมิวนิสต์ในรูปของกับประเทศไทยครับเนาะว่าเนื้อหาสาระมันมีอะไรบ้างความเป็นไปเป็นมาการที่จะมีกำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นไงบ้างครับผมเนาะการศึกษารัฐธรรมนูญของระบอบประชาธิปไตยของไทยจะต้องศึกษากำเนิดเกิดขึ้นมาในรูปของพัฒนาระบบของคอมมิวนิสต์ด้วยเนื่องจากการที่เราระบอบคอมมิวนิสต์นั้นเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับ รัฐธรรมนูญและระบอบประชาธิปไตยตลอดมาและประเทศแรกที่นำระบอบคอมมิวนิสต์นั้นเข้าไปใช้คือรูปแบบของประเทศสหภาพโซเวียตรัสเซียครับน้อง สหภาพรัสเซียครับเนาะเมื่อปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดครับเนาะมีสวสของที่เป็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสิบห้าปีเนื่องจากประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าหรือคศหนึ่งเก้าสามสองซึ่งก่อนที่ประเทศไทยรัสเซียจะทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นได้กำเนิดเกิดขึ้นมาในรูปของความคิดระบบของสังคมนิยมครับเนาะคอมมิวนิสต์ที่กำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วดังนั้นในรูปของนักเรียนที่ไปเรียนในรูปของทวีปยุโรปขณะนั้นจึงได้เรียนรู้ทางการเมืองและระบอบประชาธิปไตยและก็ระบอบคอมมิวนิสต์มาพร้อมๆกันและก็หลังจากการเรียนรู้เปลี่ยนแปลงกันในรูปของเข้ามาในรูปของประเทศไทยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งในคณะเปลี่ยนแปลงการปกครองครับผมเนาะได้เสนอเข้าโครงเศรษฐกิจเป็นผลทำให้เกิดความแตกแยกในรูปแบบของสภาอ่าสภาอย่างรุนแรงเพราะสมาชิกรัฐสภาในรูปแบบของนั้นมีเห็นว่าในรูปของแนวความร่วมในรูปของระบบคอมมิวนิสต์ไม่เหมาะสม ต่อการปกครองของประเทศไทยครับนะรัฐบาลขณะนั้นได้ประกาศงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราปิดสภาให้เป็นรูปของรัฐประหารเป็นครั้งแรกในรูปของประเทศไทยในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับผมเนาะประเทศจีนได้ปฏิวัติประชาชนเปลี่ยนแปลงไปในรูปของการเมืองการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ได้สำเร็จโดยการใช้สนับสนุนประเทศรัสเซียตั้งแต่นั้นมาประเทศจีนประกาศอย่างชัดเจนจะเข้าร่วมครอบครองในรูปของประเทศไทยทำให้รัฐบาลไทยหลายยุคหลายสมัยในรูปของนั้นจากคอมมิวนิสต์นั้นทำให้ทหารต้องเข้ามาในรูปของการเมืองการปกครองอธิปไตยของประเทศไทยและสู่สถาบันในรูปของพระมหากษัตริย์ไว้และปัญหาดังกล่าวทหารจำเป็นต้องในรูปของใช้กำลังยึดอำนาจหรือรัฐประหารในรูปของการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการคุกคาม จากระบบคอมมิวนิสต์เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจนถึงทุกวันนี้ดังนั้นแล้วหากการใช้ศึกษาเล่าเรียนไม่มีอะไรที่ระบอบของคอมมิวนิสต์แล้วจะทำให้เข้าใจข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยอันเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญคลาดเคลื่อนและก็ส่งผลกระทบการพัฒนาในระบบระบอบประชาธิปไตยอย่างยิ่งยวดครับน้อง อัน อันหนึ่งอันเดียวกันครับผมเนาะหมายความว่ายังไงครับผมระบอบคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยครับเนาะการที่เราจะเขาเรียกว่าการที่เราจะปกครองรูปแบบของ ระบอบประชาธิปไตยเราก็ต้องควบคู่เข้าไปในรูปแบบของคอมมิวนิสต์ไปด้วยในรูปแบบของการค้าการขายหรือว่ารูปแบบของผลประโยชน์ที่จะเข้ามาแทรกแซงในเอกชน และก็รูปแบบของการที่จะช่วยเหลือภาคประชาชนในรูปแบบของแรงงานหรือว่ารูปแบบของกลุ่มต่างๆครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งของภาคประชาชนก็ดีอีกรูปหนึ่งครับผมเนาะที่จะมีความรู้ไม่ได้ตีกรอบในรูปแบบของระบอบประชาประชาธิปไตยเข้ามาร่วมด้วยกับคอมมิวนิสต์ให้ประชาชนมีความรู้ไม่ใช่ว่าอยู่ในหมู่อยู่ในของเขาหรือว่าหมู่บ้านในรูปแบบสิ่งต่างๆที่เป็นหูปิตาระบอบคอมมิวนิสต์ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ว่าใช้แล้วก็ไม่แรงงานครับเนาะการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนี้คือรูปแบบของการที่แทรกแซงเข้ามาหลายกลุ่มหลายฝ่ายการแทรกแซงเข้าร่วมด้วยช่วยกันสิ่งต่างๆในรูปแบบนี้คือรูปแบบของการที่พัฒนามาในรูปแบบของคอมมิวนิสต์และก็ระบบประชาธิปไตยมาแต่ว่ารูปแบบของคอมมิวนิสต์นั้นจะแทรกแซงมาในรูปแบบของล้มล้างการปกครองในของพระมหากษัตริย์ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของทหารที่เข้ามาแทรกแซงแต่การตัดรอนในรูปแบบของสิทธิทหารแต่รูปแบบของคอมมิวนิสต์ของเราคือรูปแบบของที่ มันทำลายเป็นตัวตนของมันเราเองในรูปแบบนี้กองกำลังของเราในรูปแบบของที่เขาตัดทอนอาวุธของเราการใช้แรงงานของในรูปของ ที่มีศักยภาพในรูปแบบของ เขาเรียกว่าในรูปแบบของ ตัดทอนกองกองทัพของเราในรูปแบบของอำนาจของเราในรูปแบบของที่จะต่อต้านหรือว่าแบ่งเขาเรียกว่าไม่ให้ลุกลานจาก ประเทศอื่นต่างประเทศที่เข้ามาแทรกแซงหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆในรูปแบบของการที่เหลื่อมเหลื่อมล้ำในรูปแบบนี้ก็เป็นรูปหนึ่งการที่อ่อนแอในรูปแบบของอำนาจในรูปของทหารดังนั้นแล้วระบบคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับผมเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนี้คือรูปแบบของระบบโครงสร้างแล้วก็ทัศยพัฒนาการการที่เขาสร้างมารูปแบบของที่ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของระบบใหม่ เขาเรียกว่าผสานผสมแต่รูปแบบของผสานผสมนี้ไม่ได้ตัดรอนกองทัพทหารดังนั้นแล้วรูปแบบของกองทัพทหารที่มีศักยภาพการเปลี่ยนแปลงก็มีหลายหลายอย่างหลายๆด้านครับเนาะการที่มีศักยภาพพัฒนามาในถึงทุกวันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งการที่มองเห็นศักยภาพในรูปของการเปลี่ยนแปลงของอ่าระบบของหลายๆด้านครับเนาะที่เอาแทรกแซงครับเนาะการที่เราจะตัดรอนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้การที่แต่ก่อนก็ไม่มีมีในรูปของพรรคประชาชนแต่ร่วมโดยช่วยกันเข้ามาหมดทุกพรรคทุกส่วนครับเนาะดังนั้นแล้วก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผมการที่ครับผมนี่เราเป็นพรรคจะเข้าเราเป็นพรรคประชาชนครับเนาะสิ่งใดจะตามครับเนาะการที่ร่างรัฐธรรมนูญเข้ามาแล้วการแทรกแซงระบบคอมมิวนิสต์กับรูปแบบของประชาธิปไตยต้องระมัดระวังการที่มีผลกระทบด้วยรูปแบบของสิ่งต่างๆด้านใดก็ตามการใช้อำนาจในรูปของระบอบประชาธิปไตยอยู่ในอำนาจของพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็ส่วนระมัดระวังส่วนพระมหากษัตริย์ถือครองในรูปแบบไหนบ้างที่ จะกล้าในรูปแบบไหนบ้างครับเนาะถ้าไม่กล้าแล้วใครจะไปกล้าครับเนาะถ้ามีสิ่งต่างๆแล้วก็มีใครกล้าแล้วสิ่งบ้านเมืองก็เดินด้วย ไปในตามเขาเรียกว่าแต่ตามกลไกในรูปของเพดานเรียกว่าระบบเส้นทางที่ดี ก็ไม่มีใครทำอะไรหรอกครับผมเนาะแต่ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็คนถ้ามีคนพูดหรือว่าเตือนหรือว่าสิ่งต่างๆลุกเล้าไปอีกเล็กเล็กน้อยๆมันก็เป็นอีกรูปหนึ่งเขาเรียกว่าบ้านเมืองก็ต้องมีความขัดแย้งในรูปแบบของการเมืองการปกครองแต่ไม่ได้ทวีความรุนแรงในรูปแบบของห้ำหั่นกันให้เป็นเอาเป็นเอาตายแต่ว่ารูปแบบของการที่แทรกแซงโทษข้อผิดหรือว่ารูปแบบของการที่จะสถิตสิทธิ์ตารอนในรูปแบบของรัฐประหารรัฐ เขาเรียกว่าประหารชีวิตทางการเมืองมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงในเรื่องของสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งใดๆก็ตามในเรื่องของที่มีศักยภาพครับผมเนาะการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วใช่ไหมครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบของที่คงอยู่คงไว้กลุ่มอนุรักษ์นิยมสังคมนิยมและกลุ่ม เขาเรียกว่า กลุ่มที่อยากเข้าไปนิยมอีกหลายๆอย่างหลายๆด้านครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งการที่เราจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงการที่จะมีรูปแบบรูปลักษณ์เนื้อหาสาระสิ่งต่างๆก็หลายอย่างครับผมเนาะดังนั้นแล้วในรูปแบบของการที่มีระบอบคอมมิวนิสต์กับประเทศไทยกับ ระบอบ ประชาธิปไตยก็ดีครับผมเนาะในเรื่องของประเทศไทยการที่เข้ามาแทรกแซงต้องมีกลยุทธ์หลายๆอย่างหลายๆด้านครับผมนะระบบโครงสร้างและก็รูปแบบของ ใดๆก็ตาม เขาเรียกว่ารูปแบบมันจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่ารูปแบบนั้นมันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่พัฒนามาได้ครับเนาะเอาดังนั้นแล้วกลยุทธ์นี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปครับผมเนาะก็ดูผลประโยชน์ของอ่าเขาเรียกว่าผลประโยชน์ของภาคประชาชนเป็นหลักของเพดานสวัสดิการหรือว่ารูปแบบของเพดานทางด้านอ่า การเดินทางมั่งทางด้านทางด้านสิ่งต่างๆเขาเรียกว่าสวัสดิการอ่ามีครบองค์ประกอบของภาคประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ครับเนาะแล้วก็สวัสดิการที่เพิ่มมากขึ้นดังนั้นแล้วในรูปแบบของการที่จะพัฒนาไปได้มันต้องมีศักยภาพในรูปของภาคประชาชนเดินเดินด้วยไม่ใช่ว่าแบ่งในรูปแบบของสิ่งต่างๆที่พัฒนาออกมาในรูปของกลยุทธ์ต่างๆที่แบ่งแยกหรือว่าที่กรอบภาคประชาชนให้เป็นจัดอยู่ในเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปคาดว่ายกระดับภาคประชาชนให้ทัดเทียมกับรูปแบบของสภาขุนนางในรูปของขุนนางกลุ่มชั้นนำแล้วก็องค์กรต่างองค์กรต่างๆครับผมเนาะในรูปแบบขององค์กรต่างๆก็แล้วก็รูปแบบของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าก็กลุ่มเกษตรกรหรือว่าสิ่งต่างๆก็ยกระดับขึ้นมาครับผมเนาะดังนั้นแล้วให้รูปแบบนี้เกษตรกรก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมายกระดับได้ครับเนาะแล้วก็ปศุสัตว์ครับเนาะก็มีอาชีพการค้าการขายหลายอย่างการคมนาคมครับผมเนาะยกขึ้นมาให้มันทัดเทียมกันไม่ให้มีการเหลื่อมล้ำครับเนาะคนที่ไม่มีศักยภาพที่หรือว่านี่ก็ยกระดับขึ้นมาทุกคนข้อมูลสิ่งต่างๆไม่ให้มีเขาเรียกว่าดึงให้กับภาคประชาเทศแล้วก็กลยุทธ์สิ่งต่างๆการทางออนไลน์หรือว่าสิ่งต่างๆทางสื่อต่างๆครับผมเนาะดังนั้นแล้วการพัฒนาในประเทศไทยนี้ก็ต้องมีกลยุทธ์หลายๆอย่างหลายๆด้านการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปครับเนาะจำกัดในรูปของเขาเรียกว่าล้าง มันต้องล้างก่อนครับเนาะมันต้องล้างก็ต้องปรับประวัติและว่ารูปสิ่งต่างๆให้มีศักยภาพที่เป็นเพดานในรูปของท้องถิ่นก่อนเลยอันดับแรกครับเนาะท้องถิ่นก็ต้องมีศักยภาพมากพอสมควรที่ดีพอสมควรเนาะการปรับกลยุทธ์กลยุทธ์อย่างนี้มันไม่ ครับผมเนาะก็มีศักยภาพทำดีครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันไม่ดีเท่าไหร่ครับเนาะการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งต่างๆครับเนาะอาทิเช่นก็มีหลายๆอย่างครับเนาะการที่เราจะปรับใหม่คือรูปแบบของอาทิเช่นในรูปแบบของเพลงชาติไทยครับเนาะเพลงชาติไทยในรูปแบบของเขาเรียกว่าสละเลือดสละเนื้อก็ไม่ควร มีเนื้อหาบรรจุลงไปก็หรือว่าถึงรบมีรบแบบนี้ครับเนาะประเทศไทยเป็นปัจจุบันไม่มีรบแต่อยากได้กองกำลังในรูปแบบของที่มหาอำนาจมีเสนานุภาพที่ดีเกรียงไกรครับเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่มีศักยภาพมากพอดีสมควรครับเนาะดังนั้นแล้วสิ่งต่างๆที่เรามีศักยภาพในรูปแบบของภาคปัจจุบันสู่อนาคตมันมองเห็นอนาคตลำลีลำไรแล้วก็รูปแบบของที่เราจะพัฒนาไปต่อได้ก็เป็นอีกรูปแบบที่ มีศักยภาพมากครับเนาะก็ฝากความหวังไว้กับรูปแบบของสภาท้องถิ่นและก็รูปแบบของสภาสภาสภาทุกสภาครับเนาะแล้วก็ส่วนกลางแล้วก็ภูมิภาคครับเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งของกลุ่มที่จะเข้ามาร่วมบริหารครับเนาะมองเห็นการไกลของภาคประชาชนยกระดับประชาชนทุกคนมองไว้ไม่เห็นด้อยค่าสิ่งต่างๆที่มีการเรียนรู้เอากฎหมายเข้ามาแทรกซึมทุกหมู่เหล่าครับเนาะตั้งแต่ระดับปานกลางพื้นฐานฐานรากครับเนาะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่หมู่บ้านครับเนาะที่ถูกทิ้งลงล่างไปในรูปของ ผู้ใหญ่บ้านครับมันไม่มีอะไรเลยในเรื่องของพื้นที่ครับผมเนาะ ไม่มีกำลังทรัพย์กำลังไม่มีกำลังอำนาจอะไรเลยที่ไปเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะที่มีศักยภาพดังนั้นดังนี้แล้วมีแค่คำพูดคำจาล้มลงลอยเป็นเท่านั้นเองครับเนาะที่จากถูกตัดออกตัดรอนออกมาในรูปของอ่าเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญครับเนาะอ่ะคลิปนี้ผมต้อสังเวียนทวีจันทร์ก็ลาไปก่อนครับเนาะมีการผิดพลาดประการใดหรือว่าเหลือมันเหลื่อมล้ำอะไรก็กราบขอโทษขออภัยไว้ที่นี่ด้วยครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ